นี่ครับสถานีวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายครับ อยู่ทางซ้ายมือเราฮะทางนี้ครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาไปในส่วนของ ศูนย์เพาะพันธุ์และขยายพันธุ์ครับ สัตว์ป่านะห้วยทรายครับ อ่า V Power ร้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเติมน้ำมันก่อนครับร้อยหนึ่ง เราก็จะเติมลมยางนะครับ รอบที่แล้วไปบางสะพานมา ไม่ได้เช็คลมยางเลยครับ ครับ รู้วันนี้มันมัน เปิดป่ะนะครับ ไปรอบไปรอบที่แล้ว ไม่ได้มันไม่เปิดครับ ครั้งก่อน ผมเติมลมยางแป๊บหนึ่งครับ ยางหน้ายี่สิบเก้า ยางหลังสามสิบสามนะครับ โอ้โห ลงไปยี่สิบสองครับ ไม่ได้เติมลมยางเลยครับ ยางหลังสามสิบสาม โอ้โห ลงไปยี่สิบเจ็ด โอเค ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะ ตั้งแต่ออกจากศูนย์มาก็ไม่ได้เติมเช็คลมยางเลยครับ ก็ค่ามาตรฐานที่ใต้เบาะมันก็จะบอกประมาณนี้นะครับ ยางหน้ายี่สิบเก้ายางหลังสามสิบสามครับ แต่ว่ายางหน้าลงไปเยอะมากเลยยี่สิบเหลือยี่สิบ ยี่สิบสอง โอเคไปกันต่อครับ ผมว่าทำไมรถมันเลี้ยวยากๆ เนี่ยครับ ก็ทางเข้าก็จะเป็นเซเว่นนะครับเนี่ยเลี้ยวเข้าห้วยทรายใต้ได้นะครับเลี้ยว ซ้ายตรงนี้นี่ครับเนี่ย ใครมาจากทางกรุงเทพก็มาบนไปบนรถนะครับนี่ครับวัดห้วยทรายใต้ครับเข้ามาทางนี้ แล้วก็ตรงยาวครับ ไปลุ้นกันนะครับว่า เขาจะเปิดไหมฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับมาครั้งที่แล้วก็ จะมาถ่ายคลิปแวะ นะพาพามาชมนะครับดันปิดนะครับ รอบที่ผมพามาในส่วนของคลิป ไปนาคาเฟ่ครับ มันปิด เดี๋ยวมารอบนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีครับ อีกอย่างมันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับพอมาถึงตรงนี้มันจะเป็นวงเวียนนะครับเราก็ไปตามวงเวียนกันตรงนี้ ตรงเข้าไปเลยครับ แต่บรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ลุ้นอยู่ว่าอย่าให้ตกเลยนะฝนนะ นะครับสถานีวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายครับ อยู่ทางซ้ายมือเราฮะทางนี้ครับ มานั่งลุ้นกันว่าเปิดไหมเนี่ย เหมือนจะไม่เปิดนะครับ เปิดไหม โอ้ปิดครับ <laughs> ปิด ยังปิดอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> เปิดเมื่อไหร่อะครับ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ปิดครับทุกคน เนี่ยฮะ ปิดครับ เป็นเดือนแล้วเนี่ย ผมมาเกอร์อีกแล้ว เนี่ยใครอยากมาเที่ยวก็ลองมาดูนะครับ รอบที่แล้วก็มาก็ปิดครับอ้าย โอเค ปิดนะครับ ปิดอีกแล้ว เปิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ เนี่ยรถเยอะเห็นไหมฮะ มันเป็นเส้นหลังครับ มันถึงก็โผล่โผล่ตรงนี้ครับ เรียกเส้นอ่างน้ำข้างๆจะเป็นในส่วนของรูป รูปในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ มาวาดไว้นะฮะ ระวังรถนะฮะ ช่วงนี้คนเที่ยวเยอะรถเยอะ ทั้งรถจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็รถที่มาไกลๆรถกรุงทุ่งกรุงเทพมาเที่ยวกันครับ ฟิลครับทริปนี้จะพาไปดู สัตว์ซะหน่อยครับ ปิดครับโอ้โห นี่ก็สถานีรถไฟหัวหินครับ อืม แถวนี้ก็เรียกเขาเรียก ถนน ถนนแถวบ่อนไก่ครับเขาเรียกบ่อนไก่นะเส้นเนี้ย ก็แคบครับแล้วก็ข้างๆทาง ขวามือผมก็เห็นไหมโดนรื้อหมดนะครับมันเป็นในที่เก็บรถไฟครับเขาจะทำรถไฟรางคู่ ร้านกระจายครับกระจุยฮะ เนี่ยทางทางขวามือผมเนี่ยเห็นไหมเห็นตอหม้อฝั่งนู้นนะครับ เนี่ย โดนรื้อถอนหมดนะครับ ร้านไหนยังไม่ปิดก็น่าจะ ต้องรอกันไปครับ ตรงนี้ก็เป็นครัวกันนิกาครับคนกรุงเทพชอบมากินกันนะฮะ ผมคนพื้นที่ตรงแถวนี้ผมยังไม่เคยกินเลย แต่ <laughs> กรุงเทพชอบจัดนะฮะรถต่างจังหวัดนะฮะที่มาเที่ยวกับครัวกันนิกาไก่ครับ แต่ว่าข้อเสียคือทางมันแคบครับที่จอดรถมันไม่ค่อยมีอ่ะ ถนนก็อยู่เส้นเท่านี้ พอช่วงวันแบบนักขัตฤกษ์นี่แบบโอ้โห รถนี่ไปแทบไม่ได้ครับ แทบทะเลาะกันเลยดีกว่า เฮ้ย เห็นไหมเห็นข้างหน้าผมไหมเห็นไหม รถไฟทางรถไฟนะต่อหม้อ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ <laughs> ผมพาไปแล้วอะแต่มันปิดอะ เนี่ยครับมันปิดนะฮะผมพาจะพาไปเดินดูสัตว์ดูอะไรในข้างในหน่อยเผื่อใครมาเที่ยวเงี้ยเออแวะมา อำเภอหัวหินนะครับอยากไปพาลูกหลานน้องๆเด็กๆนะไปพักผ่อนด้านในครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ารอบหน้าแล้วกัน นอนเปิดก่อนครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูว่าข้างในมียังไงบ้างครับ บางคนบางคนก็ไม่รู้นะอ๋อเลยจากเห็นไปมีสวนสัตว์มีอะไรเลยเข้าฟรีนะครับ เข้าฟรีก็ฟรีไม่เสียอะไรนะครับมันเป็นแหล่ง มันเป็นที่แบบ ขยายพันธุ์เพาะพันธุ์อะไรแบบเนี้ยหรือ เอามารักษาอะไรเงี้ยนะมันก็มีชะนีมีกรงนกกรงอะไรตัวนุ่งตัวนาคหมูเหมืออะไรมีหมดครับ ข้างในก็ร่มรื่นครับโอเคก็เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากและขอบคุณจากใจนะครับผมเข้าบ้านแล้วฮะอ้าวแว่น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  บ๊ายบายครับ